รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พีรพลเราพบกันที่นี่ ทุกคืนวันอาทิตย์ 5 ทุ่ม 20 ทางช่อง 3 Variety ช่อง 28 หรือว่า 38 คำว่าตัวพ่อ คือเรื่องราวสุดสำคัญครับว่าซูเปอร์สตาร์ในวงการกีฬานั้น พุ่งขึ้นไป เป็นสุดยอดตัวพ่อของโลกได้อย่างไรพวกเขาทำตัวอย่างไร จึงเป็นตัวพ่อที่เป็นขวัญใจคนทั้งโลก และสำคัญยิ่งกว่า อยู่ข้างบนนี่ยากแต่ยากกว่าคือจะอยู่ข้างบนให้มันได้นานๆอย่างไร เมื่อคุณเป็นตัวพ่อแล้ว สิ่งที่จะทำให้คุณร่วงจากสวรรค์ ลงสู่นรก คืออะไรนี่คือวัฏจักร ขึ้นไปยังไง อยู่ยังไงและตกมาเพราะอะไรหากคุณดูรายการนี้แล้วคุณนำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์และดำเนินใช้ชีวิตตามแบบ Sport Mafia คุณรุ่งรุ่งรุ่ง ไม่มีทางร่วงอย่างแน่นอนเพราะมาวันนี้ จะพูดถึงนักฟุตบอลที่ เล่นดี จนร่ำรวย มีเงินเดือนเดือนละ13 ล้าน เป็นสุดยอดขวัญใจจนมีเพลงเป็นของตัวเอง เพลงนี้ ประชาชนร้องทั้งโลก บนถนนรถไฟฟ้าใต้ดินงานแต่งงานหรือแม้กระทั่งคนดังร้องหมด แต่สุดท้ายชีวิตพัง มีเงิน มีชื่อเสียง พังกับเงิน50 บาท พังกับเงิน50 บาทเพราะอะไร เดี๋ยววันนี้ จะมาเล่าให้ฟังแต่เริ่ม เรื่องแรกกัน คุณผู้ชมเรื่องของแฟชั่นครับ แฟชั่นตอนนี้โอ้โหมันครองโลกไปเรียบร้อยแล้ว กีฬากับแฟชั่น มันคู่กันเหมือน ปาท่องโก๋กับนมข้น อะไรประมาณนั้น จะพูดถึงนักบาสตัวพ่อที่เล่นบาสมา20 ปี สงกรานต์ไทยเล่นน้ำสงกรานต์ฝรั่งร้องไห้ ร้องไห้เพราะว่านักบาสที่เก่งดังที่สุดคนหนึ่งโคบี้ไบรอันประกาศเลิกเล่น เล่นบาสเป็นครั้งสุดท้าย 13 เมษายน ฉะนั้น ที่อเมริกาเขาประกาศว่าวันนั้น เป็นวันงูดำวันงูดำเพราะฉายาของโคบี้ไบรอันก็คือคล่อง และเขาดุร้ายแล้วพิษในการยิงของเขาทำให้คู่แข่งตาย เกมสุดท้ายในการเล่นบาสอาชีพ วันงูดำ โคบี้ใส่รองเท้าสีดำแล้วก็เป็นเรื่องของรองเท้าเนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็น Talk of the Town หรือคนคุยมากที่สุด มีแต่คนบอกว่าหลังจบเกมเอารองเท้าไปให้โคบี้ไบรอันเซ็นมันจะเป็นลายเซ็นที่มีค่าที่สุดแล้วตัวพ่ออย่างโคบี้ยินดีอยู่แล้วมันเป็นเกมสุดท้ายในชีวิต แต่ทั้งโลกนี้มีคนคนหนึ่ง ที่โคบี้บอกว่าผมไม่เซ็นให้คุณ เพราะอะไร การจะเป็นตัวพ่อ มันต้อง ละเอียด
วันงูพิษรองเท้างูดำจะมีสีเหลืองทองเพราะเป็นสีของ LA Lakers ข้างซ้ายเป็นฉายาแมมบ้างูพิษข้างขวาเขียน 4.13 หรือ 13 เมษายน ซึ่งเป็นวันแข่งเกมสุดท้าย โดยในนัดปิดฤดูกาลและอำลาเพื่อปิดฉากอันยิ่งใหญ่ของโคบี้ไบรอันต์ตำนานวัย 37 นั้นจบอย่างสุดประทับใจ เพราะเจ้าตัวกดไปคนเดียวถึง 60 แต้ม ช่วยให้ LA Lakers พลิกกลับมาชนะยูทาห์แจ๊สได้สำเร็จ ทั้งที่ทีมของโคบี้เป็นฝ่ายตามหลังตลอด พอจบเกมก็มีพวกเพื่อนร่วมทีมและทุกคนในสนามที่เจอเขาแห่กันมาขอลายเซ็นในห้องแต่งตัว locker room แน่นอนในโอกาสสำคัญแบบนี้โคบี้ก็เป็นงานเซ็นแหลกทุกคนได้ลายเซ็นกันหมดทั้งบนลูกบาสบ้างรองเท้าบ้างแต่มีเพื่อนร่วมทีมรุ่นน้องคนหนึ่งคือนิกยังที่ซวยไปเพราะว่าไม่รู้จักกาลเทศะโคบี้ไบรอันไม่ยอมเซ็นแถมเขวี้ยงรองเท้าลงขยะอ๋อ1 บวก 1คือ3 ลบ 1โคบี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์ของไนกี้แต่เจ้านิกดันคิดน้อยดันเอารองเท้าอาดิดาสซึ่งเป็นคู่แข่งไนกี้มาให้โคบี้เซ็นวงในบอกว่าโคบี้โยนรองเท้านิกลงถังขยะจริงแล้วบอกว่าไปหาไนกี้มาดิเดี๋ยวเซ็นให้ส่วนนิกก็เปิดใจกับเราว่าเฮียเขาโยนรองเท้าลงขยะจริงๆแต่นั่นแหละคือโคบี้ทำอะไรต้องมี story สุดท้ายแล้วโคบี้ยอมนะแต่ว่ายอมแจกลายเซ็นให้บนกระดาษ stat sheet หรือใบสถิติของเกมวันนั้นโคบี้ไม่เคยทำอะไรธรรมดาจริงๆ
นั่นแหละครับวันงูดำแล้วก็เรื่องดราม่า คือมองได้สองมุมนะครับการที่คุณจะเป็นตัวพ่อบางครั้งคุณทำตัวง่ายๆไม่ได้ บางครั้งสังคมทางโลกตะวันออกหรือสังคมไทยโอ้ยง่ายๆหยวนๆแต่บางครั้งไอ้ความละเอียด ไอ้ความเคี่ยว บางครั้งมันก็เป็นการสร้างตัวพ่อเหมือนคือตัวพ่อไม่ควรจะเข้าถึง ง่ายเกินไป แล้วก็ยากเกินไปจากบาสเกตบอล มาถึงแฟชั่นรองเท้าบ้างต้องบอกนะครับว่า เรื่องของธงชาติเนี่ย เป็นเรื่องละเอียดอ่อน บางประเทศในยุโรป บอกรักประเทศชาติมาก ฉะนั้นเวลาเขาลงไปเล่นกีฬา เขาอยากจะ ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับธงชาติ เป็นแฟชั่นนะครับในโลกตะวันตกที่นักฟุตบอลหลายคน มีธงชาติ แปะ อยู่บนรองเท้าสตั๊ด คนไทยอาจจะบอกว่าเท้าเป็นของต่ำไม่ควรเอาธงชาติไปแปะบนรองเท้า อันนี้ก็เข้าใจคนไทยแต่ฝรั่งอย่างเดวิดเบ็คแฮมเขาก็บอกว่า เท้า เป็น ส่วนที่ทำให้เขามีวันนี้เตะฟุตบอลฉะนั้นทุกก้าวที่เขาเดินไปข้างหน้าทุกก้าวที่เขาปั่นฟรีคิก เขาปั่น เพื่อประเทศอังกฤษ นะฮะมันก็ มีทั้งบวกมีทั้งลบแต่สุดท้ายแล้วหาก เปิดใจกันตรงๆธงชาติอยู่ตรงไหน ไม่สำคัญเท่าใจ คุณรักชาติหรือเปล่า คุณโบกธงชาติ แต่คุณไปทำให้ประเทศขายหน้า ก็อาจจะแย่กว่านักฟุตบอลที่แปะธงชาติแล้วยิงประตูพาไทยไปบอลโลก ก็เป็นไปได้ เพราะมาวันนี้หลังจากที่เทรนด์นักฟุตบอลเอาธงชาติแปะรองเท้า มาตอนนี้นักฟุตบอลที่ fashionable หรือว่าขึ้นชื่อในเรื่องแฟชั่นมากที่สุด มาแล้วครับ เหลืองเลย จี๊ดเลย เด็ด
ปีแอร์ เอเมริก โอบามายังกองหน้าทีมชาติกาบอนนักเตะยอดเยี่ยมปีล่าสุดของทวีปแอฟริกา 3 ปีผ่านมาโอบาเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ในเยอรมันเล่นไป 138 นัดซัดไป 78 ประตูโดยเฉพาะปีนี้ปีเดียวยิงไปและ 37 ประตูเพื่อนร่วมทีมบอกว่าโอบาคือตัวพ่อที่วิ่งเร็วสุดๆเร็วถึงขนาดไม่มีกองหลังคนไหนในโลกอยากประกบเขาและสิ่งที่จัดจ้านไม่แพ้การยิงประตูคือท่าดีใจและการแต่งตัว นี่ยิงเข้าใส่หน้ากากมนุษย์แมงมุมสไปเดอร์แมนดูฮะ มนุษย์ค้างคาวแบทแมน เมื่อไม่ลงสนามแต่งตัวเป็นนกเพนกวินมาดูบอลอารมณ์ไหนเนี่ย ล่าสุดดูรองเท้าสตั๊ดดิ สีเหลืองสดใส ตกแต่งลวดลายโดนใจ มีโลโก้ของทีมเสือเหลืองดอร์ทมุนด์แล้วก็มีดาว นี่แหละฮะ ตัวพ่อดาวยิง แฟชั่น ฟิน แห่งบอลเยอรมัน
โอ้โห สีนี่สุดยอดนะฮะ แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเขารักสโมสรเขามาก เลยเอามาอยู่บนรองเท้านะครับ ชีวิตทุกวันนี้มันเครียดพอแล้วครับ อย่าไปเครียดอะไรเยอะเลย ล่าสุดมีคนในวงการบันเทิงนักร้องคนหนึ่งมาคุยกับผม แล้วเขาก็บอกว่าเขาเอาชื่อแฟนสาวไปอยู่บนรองเท้า ก็มีคนมาวิจารณ์ว่าเอาอะไรอยากเตะแฟนเหรอไม่รักแฟนเหรอ คิดมากไปก็เขารักเขาก็เลยเอาชื่อแฟนมาอยู่บนรองเท้านะ บางครั้งเนี่ยอย่าไปคิดมากโลกมันเครียดพอแล้ว อย่าไปจริงจังมาก ช่วงหน้า ห้ามพลาด ใน Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free การบินไทย